ไฟดับ
วันนี้ไฟดับเหรอครับ
ครับ
แล้วได้พัดลมมาจากไหนครับผม
พัดลมโซลาร์เซลล์
โอ้มันคือพัดลมโซล่าเซลล์นะครับ
รุ่นออกัสนะครับ
ซื้อมาจาก แอปส้มนะครับ ก็คือซื้อมาก็ถ้าเป็นแผงเดิมมันก็ อยู่ได้ไม่นานครับแป๊บเดียวมันก็หมด ไฟไม่พอนะครับ นี่คือเปิดเบอร์2มันมี2เบอร์นะครับ เปิดเบอร์2เราใช้แผงใหม่นะครับ เป็นแผง 12 โวลต์ 25 วัตต์นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนแผงเดิมมันแผงเล็กนิดเดียวครับ ไฟไม่พอแล้วก็ใช้แผงนี้นะครับ ซื้อแผง 12 โวลต์ 25 วัตต์มาแต่พัดลมตัวนี้มันแผงเดิมเป็น 9 วัตต์นะครับ ได้ 9 โวลต์ แล้วก็เดินสายมันมานะครับ อันนี้คือไฟดับจริงๆนะครับ มืดตึ๊บเลย วันนี้ซอย หน้าปากซอยเขาทำไฟฟ้ากันนะครับจะพามาดูแผงนะครับ แผงใหญ่ แผงโพลี นะครับจริงๆสั่งโมโนไปแต่ว่าได้โพลีมา แอบเสียใจอยู่ เดินสายยาว สายก็ต่อเอาใหม่ ร้อน ก็คือเปิด คือแบตอันนี้คือ ใช้จนแบตมันหมดไปแล้วนะครับ ก็เลยเอาแผงมันมาเสียบใหม่ แบตมันหมดไปแล้วแผงมาเสียบแล้วก็เปิดต่อได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น 12 โวลต์นะครับ เสียบมาใช้อยู่ โอเค ก็ช่วยผ่อนคลายได้นะครับ
รอชมเร็วๆนี้การรีวิวเซตตกปลาและออก
ก็พอคลายร้อนได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากช่อง ของผมไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ